โอ้ องค์ใหญ่ไหม นัด โอ้ ลมเย็นเลย ตัวขึ้นเขา
อ๋อมีรถมาจอดไว้อยู่ อ๋อนี่ไหว้พระข้างบน
สวัสดีครับวันนี้ป่าพาพี่นัทกับน้องเนียมาไหว้พระหลวงพ่อใหญ่หรือพระพุทธรัตนโกสินทร์มหามุนีอยู่วัดหนองหอย วัดหนองหอยตั้งอยู่ตำบลเขาแหลงจังหวัดราชบุรีอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเอง มีพระด้วย นี่เจ้าแม่กวนอิม นี่เหมือนพระถังซัมจั๋งเลย อ๋อพระโพธิสัตว์ ขออนุญาตถ่ายนะครับ พระโพธิสัตว์ นี่จะเป็นพระโพธิสัตว์ปางต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะครับ <laughs> นี่ไหว้พระเหรอ
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้มีโชคมีลาภขอให้สมปรารถนาขอให้หายไข้จากโรคภัยเจ็บหายได้หายเป็นนะขอสุขภาพแข็งแรงเรี่ยนเก่งๆ
ขอ ขอสุขภาพแข็งแรงเรียนเก ง นี่วัดหนองหอยอยู่ตรงนู้น
นี่หนูชอบมากเลย
เหรอเพลงเจ้าแม่กวนอิมเหรอ
มันต้องมาฝั่งนี้แน่ๆเลย
โอ้ องค์ใหญ่ไหม นัด โอ้ ลมเย็นเลย เรามาที่สูงมากเลยไหม
ขอตังค์10
ฮะ
บาทไปซื้อหนม มันร้อนไป
โหดูดินะกว้างมากเลยนะ สูงมากเลยแหละ
ขอตังค์ยายแล้ว อยากไปที่ไอติม อยากไปที่
อยากได้อันไหน
อันนี้แล้วก็อันนี้
ทำไมอยากอยู่ดีก็อยากได้องค์นี้เหรอ โอ้แต่งตัวเหมือนน้องนิวเลยเนี่ยเหมือนกันไหมดูดิดูดิอุ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลยเนี่ย